สวัสดีครับ ผมบีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมาตรการชิมช้อปใช้นะครับ ผมว่ามีร้านค้าอะไรที่ร่วมรายการบ้าง ก็ง่ายๆเลยนะครับ ผมสามารถเช็ครายละเอียดหรือร้านค้าต่างๆที่ ktb.co.th นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ รายชื่อร้านค้าถุงเงินในมาตรการชิมช้อปใช้นะครับผม ก็สามารถเลือกจังหวัดนะครับ ผมสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาจังหวัดไหนหรือสามารถเลือกช้อยตามด้านล่างนี้เลยนะครับ สามารถค้นหารายชื่อร้านค้านะครับ สมมติว่าจะไปร้านไหน ก็สามารถค้นหาได้ว่าร้านนี้เข้าร่วมมาตรการนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถเลือกประเภทได้นะครับ ชิมช้อปใช้ธงฟ้าแล้วก็ทั่วไปนะครับ หรือจะเลือกเป็นร้านค้าใกล้ฉันก็ได้นะครับ ใกล้บ้านคุณเลยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะไปจังหวัดกรุงเทพเนี่ยที่นอกเหนือจากบ้านของผม ผมจะไปที่กรุงเทพแล้วก็เลือกกรุงเทพนะครับผมส่วนร้านค้าผมก็ไม่ทราบว่ามีร้านค้าอะไรบ้าง แล้วประเภทก็คือได้หมดนะครับผมแล้วแต่สำหรับผมนะ ก็กดค้นหาร้านค้าครับก็จะขึ้นมาโอ้หลายร้านค้าเลยครับผมมีมากกว่า 10 หน้าด้วยกันนะครับ ก็มีเกี่ยวกับเครื่องดื่มก็คือทุกอย่างนะครับที่เราเลือกตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิมช้อปใช้ธงฟ้าแล้วก็ทั่วไปนะครับ ก็มีครบทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดูจากร้านค้านะครับผมชื่อร้านค้าอาจจะมีขึ้นชื่อร้านค้า แล้วก็สถานที่ก็คือตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็ลงทะเบียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็มีสิทธิ์ 1,000 แล้วก็สิทธิ์รับเงินคืน 15% นะครับบางร้านก็ไม่มีนะครับดูสังเกตได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครไปไม่ถูก หรือยังไงนะครับ ผมไม่สะดวกไปก็จะมีแผนที่ลิงก์แผนที่ไปได้เลยนะครับ ผมกดด้านขวามือนะครับ ผมไปที่ดูแผนที่ก็จะเข้าไปที่ Google Map นะครับผมก็สามารถเข้าไปเลือก สามารถเข้าไปกดใช้งานนะครับผมก็ดูว่าไปทางไหนสมมติว่าขับรถอยู่นะครับผมก็ใช้นี้เรื่อยๆก็ Google Map ก็จะบอกทางนำเราครับนำทางเราว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไงครับ เชื่อว่าหลายคนคงต้องเคยใช้นะครับผมสำหรับ Google Map นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับเกี่ยวกับ สถานที่เช็คร้านค้านะครับ เช็คร้านค้าตรวจสอบร้านค้านะครับว่าเข้าร่วมโครงการมาตรการชิมช้อปใช้หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็มา บอกมาเล่ามาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็คลิปต่อไปผมก็จะทำเกี่ยวกับมาตรการชิมช้อปใช้ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ